สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินมาหาไม้อีกแล้วนะ อันนี้เจอแหล่งเลยแหล่งใหญ่เลย พินนาคเยอะมาก สวยจริงเนาะ ราคา
ยังไม่ได้ยัง
ไม่ได้ตั้งราคา
ใช่ครับยังทำจำนวนอยู่มีน้อย
ทางจะมีน้อยขนาดมีน้อยนะเนี่ยโอกินาว่าหน่อเพียบเลย แม่แก่เลยแกเนาะอย่างเงี้ย
ใช่ครับนี่แม่แรกเลย
แม่แรกเลยอันนี้ ที่เนี่ยที่แรกๆเลยนะที่ยายพินมีกระดาษด่างขายอะ เริ่มตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยตั้งแต่ราคา ขายต้นแรกๆร้อยกับสองร้อยกว่าบาทเนาะ
ครับ
อันไหนจนมาราคาแพงสุดยายพินเนี่ย ที่แรก
ต้นนี้
ที่แรกที่ได้เริ่มกระดาษที่เนี่ย
นี่ก็เยอะนี่เทียบ
และอีนี่อะไร
ภูระเบิดด่าง
แพงไหมเนี่ยมีไหม
ผมขายอยู่มีมีครับเนี่ยแหละเนี่ยเนี่ยแต่แต่ว่าต้องทำก่อนถ้าถ้าจะเอาไปเลยก็ต้องเอาไป
มีมี จ้ะ ทำไม่เป็นทำทำทำเดี๋ยวตายเสียดายของอันนี้
อ่า ไอ้พวกนั้นก็พวก
จ้ะ
มอนเหลือง
มอนเหลือง
เนี่ยนะที่ที่อยู่ในถุงนะครับเป็นพวกมอนเหลือง
อ๋อ เล็กๆไม่มีเนาะมีแต่ใหญ่ๆมันส่งยากอะ
ใช่ใช่ครับก็
มาหาแบ่งเล็กๆโหดูโอกิ โอกิเยอะมากเลย ให้กินอะไรเนี่ยหนอดกอะ
มันแก่
อ๋อมันแก่
คือคือผมแยกมาครับนั่นน่ะน่ะอย่างต้นเพิ่งแยกเลยนะ ต้นเพิ่งแยกคือคือมาจากแม่แม่มันใหญ่มากอะ
อ๋อ อ๋อถ้าต้นแก่มันก็ลายแก่ลายสวยแล้วก็ให้ลูกดกเนาะ
ใช่ครับเนี่ยมันมันเนี้ยเนี่ย เนี่ยเพิ่งเพิ่งแยก เพิ่งแยกจากแม่มามันใหญ่เลยอะ
อ๋อ จ้ะสวยจริง และอีนั่นที่เขาเรียกอะไรนะไฟเด็กป่ะ
มาเด็ก
ไฟเด็กไม่ด่างเพราะว่ามันเลี้ยงยากมากใช่ไหมไฟเด็กเนี่ย
ด่างร่วงบ่อยแต่หน้าหน้าบ้านมีอยู่สองต้นที่มันด่างแต่ต้นเล็ก
เขาบอกมันเป็นไม้ป่าเซียนก็ไม่เคยมีหรอกแต่ก็ไม่กล้าเพราะว่าทุนน้อยกลัวพลาด
เลี้ยงยากเนี่ย
เลี้ยงยาก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย
ไหนดูสิ
แม่จากแม่ด่างทั้งนั้นแหละครับไฟเด็กทั้งนั้นเลย
เหรอ ไฟเด็ก
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่กี่บาทหรอก
มาแต่ก็ได้อันนี้เดี๋ยวพาไปดูหน้าบ้านโอ้โห
อ่านแล้ว
โอ้โหหั่นเลื่อยเลยใช้เลื่อยหั่นเลยอย่างเงี้ยใหญ่จริง
นี่ลงมาแล้วเราเริ่มแทงแล้วนะ
ลงมาแล้วแทงแล้วตะปุ่มตะป่ำเลยหั่นแล้ว พ่อจ๋าแม่จ๋า ใหญ่จริงใหญ่จริง
ตัวนี้ก็หายากครับตัวนี้ก็วิโลนะ
ไหน ไหน
วิโลตัวนี้ตัวนี้ก็พอได้ครับตัวนี้
อันนี้อะไรอ่ะ
ตัวนี้เป็นวิลเลียมไฮบริด เป็นวิลเลียมไฮบริดเป็นไม้เมล็ด
ไม่ค่อยรู้จักนะจริงๆเลยรู้จักแต่บอลสีบอลสีก็รู้จักตัวเทพๆก็ไม่ค่อยรู้จักรู้จักแต่ไม้ถูก
พินนาคตัวนั้นก็ยอดอ่ะอันนี้นี่นี่พวกอาโบพวกอะไรครับนี่
ยอด
นี่ก็ตัว อ่าฟูฟูมิน
ปูมิ้น
ฟูมินเนี่ย
อ๋อที่เขาถามหากันบ่อยๆมีคนทักมาถามอยู่เจ๊พินก็เลยบอกไม่รู้จักไม่รู้จักจริงๆ
นี่ก็ นี่ก็ตัวชมพูครับแต่ว่า
อืม
เริ่ม ยกยอดยกยอดจริงๆด่างฮาร์ปด่างอย่างเงี้ยนะตัวชมพูเนี่ยเนี่ยพวกตามันครับกำลัง
อืม อ๋อนี่เราหูช้างฟูมิ้นน่ะ
ใช่ครับเอ้ยไม่ใช่ครับอันนี้
อะไรนะ
บุตราคำภูมิน
ฟูมิ้นอ๋อแล้วมีหูช้างฟูมิ้นอีกเขาถามหาไม่รู้จัก
โอ้โห ไม่เคยมีนะ
อีกแล้วเขาขายในกลุ่ม มีคนลงแล้วก็เอออะไรฟูมินไม่รู้จักไม่รู้จักจริงๆไม่เคยได้ยินเห็นครั้งแรกก็ยังดูอยู่
เป็นเป็นมิ้นท์เป็นเหลืองหรือเปล่า
นั่นแหละ
แต่พวกเนี้ยเนี่ยนะยอดแม่มันนะแต่ตอนแรกมันต้นมันใหญ่กว่านั้นอีก
อ๋อ
ยอดแม่นี่ก็ลูก
ไอ้นี้ก็ละอันนี้ไหลเหลืองว่าอย่างใช่ไหลเหลืองไหม
ไม่ใช่ครับไวไวโอลีนครับไวโอลีนจะอยู่ข้างหน้าวันนี้จะตัด
อะไร ล่ะ อ๋อ
วันนี้จะตัดตัวไวโอลีนไวโอลีนมันก็ราคาได้อยู่
จ้ะ อ่ะ ราคาพอได้อยู่
ใช่ครับก็ยังได้อยู่สองพันสามพันแล้วแต่จะ
จ้ะ ก็ ก็ยังดีกันเนาะเนี่ย
นี่อันนี้ที่ที่วัด
นั่นแหละนั่นแหละ
ที่กอแม่เขา
อยากมีมาตั้งนานแล้ว พอดีไปเจอก็เลยซื้อ
นี่นะโคตร
<laughs> ของผมนั่นแหละก็ไม่ได้เจอเจออันนั้นก่อนถึงว่าอ๋ออันนี้กุ้งด่าง
นี่ตัวนี้ก็ไม่
อันนั้นก็หายาก
พอได้
แพงอยู่ราคา
ผมมีลูกมันอยู่ครับต้องต้องรอลูกมันมันมีไข่แล้วล่ะ
จ้ะ
ไข่มันตอนนั้นผมขายไปสองพันแต่ตอนนี้ก็พอได้แล้วน่าจะอยู่ราคาประมาณสองพันแต่รอลูกมัน
จ้ะ
มันด่างมาก่อนอะไรเงี้ยครับ
นั่นแหละ
พวกเซเลนแล้วก็ถ้าจะมีไม้เล็กที่พอส่งได้ก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับ
พอไปดูค่ะ เดี๋ยวเพื่อแฟนคลับยายพินสนใจต้นไหนยายพินจะมาหิ้วให้จ้ะ เดี๋ยวยายพินพาดูเรื่อยๆนะอันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไม้นะ อันนี้ก้านส้ม ก้านส้มสวยๆโอ้ช้างเนาะ สวยดีจริงๆเลย สวยทุกต้นน่ะ
เจ้าของช้างจะล้มแล้ว
<laughs> ไม่ได้ยกยอดอะนะยอดยาวยาวยาวดีจังเลย
ก็มันไม่ทำเลยมันบอกขี้เกียจ
ก็ที่บ้านน่ะเขียวหมดเลยเขียวเสียหมดเลยไม่รู้เป็นอะไรนะ หลุดเขียวไม่เหลือเลยอ่ะ
นี่มันยังมาด่างมาอะไร
อืมโอกิดีจังเลย
ทำแล้วโตล่าสุดไม่ได้แล้วอ่ะ หมื่นหนึ่ง
อืม
สูสีตอนนี้ไอ้ ก้านส้มก็ลงมาแล้วก้านส้มเหลือหมื่นกว่าบาทแล้วใบ
นะ อันนี้มันมันเขียวไง
เขียวก็เตรียมตัดเตรียมตัดออกให้มันแตกหน่อย
ออกไปเลย ไม่รักดี
ไม่รักดี
ดูสิไม่ได้ทำ
โอ้
ยาวเวลาปะจะเอาไอ้นั้นวะ
แต่ลายสวยพวกนี้มันจะลาย แต่ก่อนมันขายไปสามใบสองหมื่นลายอย่างเงี้ยนะ
นั่นแหละ
แต่ก่อนสามใบนะลูกไอ้พวกนี้แหละ
ม้วนม้วนใส่ถุงใหญ่ๆอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวขอไปดูข้างหน้าหน่อยนะ